สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF109 เสื้อโครเชต์แขนกุดต่อดอกสี่เหลี่ยม EP นี้เป็น EP 4 ค่ะ หลังจากที่เราถักดอกสี่เหลี่ยมเก็บไว้แล้วนะคะ8ดอก ดอกสามเหลี่ยมเราถักเก็บไว้แล้วทั้งหมด4ดอก ตรงนี้จะเป็นผังการต่อ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า ต้นแบบจะถักเป็นตัวสั้น ที่เขียนเป็นตัวทึบตัวนี้ คือดอกสามเหลี่ยมนะคะ ที่เป็นสีส้ม คือดอกสี่เหลี่ยม จากผังเมื่อสักครู่นะคะ ถ้านำสองผังมาต่อกัน ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง ที่เป็นสีส้มจะเป็นด้านหน้า ข้างล่างจะเป็นดอกสามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้ถ้าเราต่อดอกเสร็จแล้วนะ เราพับแล้วทบ ทรงเสื้อจะเป็นแบบนี้ค่ะ คอจะเป็นคอแหลมทั้งสองข้าง แล้วมันจะมีสายตัวนี้นะคะ สายตัวนี้เราจะทำทีหลัง เป็นสายโยงระหว่างชิ้นหน้าไปเชื่อมกับชิ้นหลัง ชิ้นหน้าไปเชื่อมกับชิ้นหลัง ถ้าเราต้องการถักตัวยาว เราก็สามารถต่อลงมาได้ เรามาดูลำดับการถัก จากผังตรงนี้จะใส่ลำดับการถักให้ EP 4 นี้นะคะ จะเป็นการต่อแถวที่1ให้ดูเลข1ค่ะ EP 5 จะเป็นการต่อตรงที่เป็นเลขที่2 2 2 2 นะคะ ดูที่เลข2ไว้ EP 6 จะต่อตรงที่เป็นเลข3ก็คือใช้ดอกที่เป็นดอกสามเหลี่ยมมาต่อ และสุดท้ายหลังจากที่เราต่อ ตามเลข1 2 3 เสร็จแล้วนะคะ เราจะเชื่อมเข้าด้วยกัน จุดที่เชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้อธิบายด้วยผังง่ายๆ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีดอกที่มันใช้งานร่วมกัน แต่เวลาเราต่อดอกเราจะคลี่ออกแบบนี้นะ EP 4 นี้เราจะต่อตรงนี้ค่ะ ผังลายตรงนี้นะคะ จะเอาลงไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ เราใช้ผังนี้ประกอบ จากผังลายนี้นะคะ ให้เราดูด้านนี้ค่ะ มันจะเป็นการต่อด้านเดียว ดอกที่1ดอกนี้ เป็นดอกที่เราถักสำเร็จที่เราใส่ marker ไว้ เราจะเอาดอกที่2ไปต่อ แล้วก็ดอกที่3มาต่อ ตอนท้ายจะต่อดอกนี้ให้ดูค่ะ ใช้ทั้งหมด4ดอกนะคะ ดอกสี่เหลี่ยมที่เราถักไว้เราจะถักถึงแถวที่12แล้วขึ้นแถบเดียวนะคะ ทีนี้เราจะต่อไหมเข้าไปวิธีต่อไหม ตรงนี้เป็นไหมที่ ชิ้นงานอันนี้เป็นไหมจากกลุ่มไหมชิ้นงานอยู่ด้านล่างไหมจากกลุ่มอยู่ข้างบน แล้วจับตัวนี้ จับไหมที่จากชิ้นงานนะคะพันรอบ ลงด้านข้าง ลงมาตรงกลาง พอลงมาตรงกลางเสร็จแล้วนะ ไหมจากกลุ่มดึงออกมา มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วเวลากระตุกไหมด้านนี้ กระตุกเส้นเดียว ดึง มันจะได้ปมเล็กๆและไม่หลุดค่ะ เราก็ตัดให้ชิด มาดูจุดที่จะต้องเชื่อมต่อ ตรงนี้เป็นชิ้นงานที่เราถักสำเร็จรูปทั้ง4ด้าน เวลาเราเชื่อมต่อเราต้องหันหลังชนกันด้านนี้เป็นด้านโชว์งานด้านหลังจะเป็นด้านนี้ด้านหลังจะไม่สวยนะคะด้านหน้าจะสวยกว่าลายจะเป็นเรียบๆเวลาถักจะหันหลังชนกัน ตำแหน่งตรงกันแล้วเชื่อมตรงโซ่ จุดที่มันจะเชื่อม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12และ13จุดที่เชื่อมของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันถ้าขนาดของดอกคุณต่างไปนะคะแต่เทคนิคการเชื่อมจะเหมือนกัน วิธีเชื่อม ดอกที่เราถักอยู่ตรงนี้ เราถักถึงมุมแล้วเราก็ขึ้นกลีบไว้นะคะ3หลัก หลังจากขึ้นกลีบ3หลักเสร็จแล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็นโซ่2เราไม่ถักโซ่เราหันหลังชนกัน ด้านผิดชนกับด้านผิด แทงค่ะแล้วดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่อีก1เชื่อมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักคอ1คอ3ตัวลงไปในช่องเป็นการถักมุมจุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราก็ถักลายเราปกติ ต่อไปมันถูกคั่นด้วยโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเราก็ไม่ถัก เราก็เอาไปแทง แล้วเราก็ดึงผ่าน แทงดึงผ่านเป็นโซ่หนึ่งแล้วนะคะไม่ต้องเพิ่มโซ่ เราก็ถักลายต่อ ยกเว้นเฉพาะตรงที่เป็นมุมค่ะที่มันต้องมีเพิ่มโซ่เพราะมันใช้โซ่สอง พอหนึ่งคอสามตัว พอสามตัวครบเสร็จแล้วหันหลังชนกันแทง ดึงผ่าน แล้วเราก็ถักงานเราต่อ เชื่อมด้วยวิธีนี้ค่ะเชื่อมโดยการที่ถักลายแถวสุดท้าย ลายที่เชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ พอหนึ่งคอ3ตัว แทงด้านหลัง ดึงมันจะเป็นโซ่นะคะ แล้วพันหัวเข็ม ถักพอหนึ่งคอ3ตัว แทง ดึงผ่าน พันหัวเข็ม คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อค่ะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อน คุณดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะคะ เราก็ถักอย่างนี้ไป ต่อไปเรื่อยๆจนถึงมุม ตรงที่ไม่ใช่มุมนะคะ ไม่ต้องเพิ่มโซ่ ใช้แทงดึงผ่าน แทงดึงผ่านก็คือโซ่หนึ่งอะค่ะ พอหนึ่งคอ3ตัว หันหลังชนกัน แทง ดึงผ่าน จุดที่ต่อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราเชื่อมต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงมุมค่ะ ถักต่อมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงตรงมุม ดอกนี้นะ ของต้นแบบตอนที่ทำเสร็จแล้วนะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด12แถว ถ้าเรานับออกมาตั้งแต่ตรงกลาง ดอกนี้ที่เอาไปต่อ ถ้านับตั้งแต่ตรงกลางออกมา มันจะถึงแถวที่11แถวที่12คือแถวที่เราถักตรงนี้ค่ะ แล้วเอาไปเชื่อม ลายมันจะลงตัวพอดี อันนี้ชุดก่อนสุดท้าย มันจะวนกลับมาหาตรงที่เป็นทางแยกนะคะ ลายต้องชนกันพอดีแบบนี้ ถ้าไม่ชนพอดี มีอยู่2อย่าง คุณต่อผิด กับอีกหนึ่งวิธีก็คือ2ชิ้นคุณนะคะ จำนวนแถวคุณไม่เท่ากัน ต้องรื้อนะ ตรงมุมจะต้องเป็นโซ่หนึ่งก่อน เราค่อยแทง ดึงผ่าน แล้วเราค่อยถักมุม เป็นการต่อหนึ่งด้านนะคะ วิธีการต่อหนึ่งด้าน ดอกที่เราถักไว้เนี่ย ตอนที่เราเริ่ม เราจะถักไว้แค่ด้านนี้ด้านเดียว แล้วเราเอาด้านที่สองมาต่อ เพราะฉะนั้นตอนที่มันวนกลับมาด้านซ้ายมือ ตรงไหนที่ไม่มีการต่อ เราก็ถักวน เพราะว่าผังลายเราเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราต้องถักสี่ด้าน ให้เป็นทแยงมุมออกมาเท่ากันนะคะ ตอนนี้เราก็ถักด้วยพอหนึ่งคอ โซ่หนึ่งนะ ตรงที่ไม่ใช่มุม ตรงมุมจะเป็นโซ่สอง เราถักวนไปเพื่อไปปิดงานค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการเอาดอกที่สามต่อดอกที่สอง ตอนนี้เราก็ถักมาวนมา แล้วงานจะมาจบตรงจุดเริ่มต้น จุดที่เชื่อมต่อหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราต่อไปแล้วนะคะ2ดอก ต่อไปเป็นการต่อดอกนี้ค่ะดอกที่3วิธีดูผังลายนะคะมันจะเป็นการต่อด้านเดียว หันด้านนี้ชน ชิ้นงานเราสามารถถักออกมาให้สำเร็จ3ด้านนะคะด้าน1ด้าน2ด้าน3แล้วใช้ด้านสุดท้ายเนี่ยค่ะมาต่อ ดอกที่3ที่จะเอามาต่อก็เป็นการต่อด้านเดียว ชิ้นงานที่เราถักตรงนี้จุดเริ่มต้นอยู่นี่นะคะเราจะถักด้านให้สำเร็จเลย3ด้านด้าน1ด้านที่2ด้านที่3ใช้ด้านสุดท้ายค่ะต่อ ตรงนี้เป็นมุม มุมเราจะถัก3ตัวนะคะ1ชุด ถักโซ่1หันหลังชนกัน เราแทงค่ะแล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วนะ ถักมุมเราเหมือนเดิม พอ1คอ3ตัว ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3จุดที่เชื่อมต่อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ถักต่อนะคะ ไม่ต้องคั่นโซ่นะ หลังจากที่ถักแบบนี้เสร็จแล้วเชื่อมต่อ แทงดึงผ่านค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม ลงมาถักที่งานเรา1 2 3ถักดันหัวเข็มยาวจะทำให้ได้ตัวที่มันไม่แน่นมากแล้วใส่สบายแทงดึงผ่าน พันหัวเข็ม แล้วเราก็ถักลายเราเหมือนเดิมนะตรงนี้ จุดที่ต้องระวังก็คือตรงมุมค่ะ แล้วก็ตรงเชื่อมต่อเราต้องดูให้ดีว่าของเราใช้โซ่อะไรถ้าเราใช้โซ่หนึ่ง เราก็แทงดึงผ่านถ้าดูมันจะเป็นโซ่หนึ่งที่งานเราตรงนี้ เนี่ยค่ะอันนี้ แล้วก็พันหัวเข็มวนกลับมา ดูวิธีถักนะมันจะถักพอหนึ่งคอที่งานเราก่อนนะคะ3ตัว พอถัก3ตัวเสร็จแล้วเชื่อม แทงด้านหลัง แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีจบตรงมุมจะเน้นตรงมุมนะคะ ถ้าถักไว้3ด้านนะคะแล้วใช้ด้านที่4มาต่อเลยงานจะจบได้เร็ว จุดสุดท้ายตอนที่เราเริ่มตรงนี้มันมีแล้ว3ตัวนะคะ มันจะถักอีก3ตัว อันนี้ตรงมุมนะ พอ1คอลงไป3ตัว พอครบ3ตัวเสร็จแล้วนะคะ โซ่1แล้วเราก็ไปแทงเชื่อม พอแทงเชื่อมเสร็จแล้วก็ปิดงานแทงลงไปตรงโซ่3ดึงผ่าน โซ่1แล้วตัดไหม แนะนำเวลาต่อด้านเดียวให้ถักมาเลย3ด้านแล้วใช้ด้านสุดท้ายค่ะในการต่อ เราก็จะต่อออกมา ตอนนี้3ดอกแล้วนะคะ ดอกต่อไปมันจะเป็นดอกที่ต่อตรงนี้ เข้ามุมตัวนี้ค่ะ เราต่อดอกที่1 2 3เสร็จแล้วนะคะงานออกมาจะเป็นชิ้นยาวแบบนี้ เรามาดูวิธีต่อดอกนี้ค่ะดอกที่เป็นเลข2นี่นะ กลับชิ้นงานให้หน้าตาเป็นแบบนี้ เราต่อ เวลาต่อมันจะต่อด้านเดียวเหมือนกันจุดที่ต้องระวังก็คือจุดเชื่อมตัวนี้2ด้านนะคะเพราะว่า ตรงจุดตรงนี้มันมีการเชื่อมไปแล้ว2ดอกจุดตัวนี้มันก็มีการเชื่อมแล้ว2ดอก เรากำลังจะเอาดอกหมายเลข2ตัวนี้ค่ะมาต่อ เริ่มจากตัวนี้ก่อน ดอกต่อด้านเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะถักออกมาทั้งหมด3ด้าน ด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3เราใช้ด้านสุดท้ายค่ะต่อ ทางแยก ถัก3ตัวเสร็จแล้วนะ เราจับงานมือด้านซ้ายจะเป็นตัวจับมุมที่เราเอาไปต่อ ตรงนี้มันมีการเชื่อมต่อไปแล้วนะคะเราต้องแทงไปตรงที่เป็นจุดเชื่อม แทงแล้วดึงผ่านแล้วถักโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถักมุมเราต่อ ให้ระวังตรงจุดที่เป็นตรงมุมเท่านั้นเองที่เหลือถักเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เป็นโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเราก็ไม่ต้องถักโซ่นะ แทงด้านหลัง ดึงผ่าน พันหัวเข็มแล้วถักพอหนึ่งคอต่อได้เลยจุดที่เราดึงผ่านจะแทนโซ่หนึ่ง ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอสามตัว ช่องถัดไปแทงดึงผ่าน พันหัวเข็ม แล้วถักลงมาที่เดิมตรงนี้ ถักวนไปจนถึงมุมเดี๋ยวมาดูวิธีปิดงานตรงนี้นะ มาดูวิธีตรงปิดมุมนะคะ ตรงทางแยก ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นอันนี้เป็นจุดสิ้นสุดค่ะ เราแทงลงไปตรงจุดร่วม จุดร่วมก็คือที่มันมีการเชื่อมต่อกันแล้วนี่นะคะ แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน ตอนที่แทงจุดร่วม ดูตำแหน่งให้ดีนิดนึง นี่นะมันจะแทงแบบนี้ แทงลงไปตรงกลางตัวมันค่ะ แล้วเราก็ดึงเสร็จถักโซ่หนึ่ง จบงานแทงลงไปตรงโซ่สามที่เริ่มต้น ดึงผ่านออกมาแล้วล็อกโซ่ล็อกโซ่คือการถักโซ่หนึ่ง ตัด ดึงตัวนี้ล็อกเศษเราจะยังไม่เก็บนะคะ จะค้างไว้แบบนี้จนกว่าเราจะต่อเป็นตัวแล้วเราถึงจะเก็บ ให้เราต่อออกมาเป็นชิ้นงานหน้าตาแบบนี้ ชิ้นงานที่เราต่อตรงนี้นะคะถ้าเราดูผังเล็ก ต่อตัวที่1 2 3และอันนี้เป็นชิ้นที่4นะคะ EP ต่อไป เราจะมาต่อแถวนี้ ที่เป็นเลข2ทั้งหมดนะคะ แถวที่1แถวที่2แล้วก็จบที่ตัวนี้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ผังลายที่ถือจะอยู่ที่เว็บไซต์นะคะลิงก์ของเว็บจะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ